สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งครับ กับ รายการ Gag Channel ครับ รายการนี้จะทำให้คุณรู้ถึงความแก๊กครับ เราจะไปนี่คือคุณนั้นครับ ที่ตีงูอยู่ครับ คุณนั้นครับ จะมาร่วมเล่นกับเราด้วยครับ ขอเสียงหน่อยครับขอเสียงหน่อย โอ้โห เสียงมันส้นตีนมาก ตอนนี้เราจะ มาเล่น Minecraft กันครับ เป็น Minecraft ภาค 1.4.7 ครับ
มึงคิดนานจังวะ
โอ้เพิ่งดูเหี้ย นี่เราจะมา เล่นแบบ ธรรมดาครับ ไปครับ เดินทางก่อนครับ
เฮ้ยไม่ธรรมดาแล้ว เป็นโจรแล้วเนี่ย
นั่นครับ โอ้โหเจอหมู่บ้านแล้วครับ
เอา
วิ่งแล้วครับ วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว วิ่งแล้วครับ วิ่งแล้ว
ไปยืมกล่องครับไปยืมกล่องครับ
วิ่งแล้วครับ วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว
แหลกชิบหายเลย
มึงอย่าว่าแต่มึงเลย กูอาหารจะหมด จะตายแล้วเนี่ย จะตายห่าแล้วเนี่ย โอ้โหข้าวครับ เดี๋ยวเรื่องเอาอันที่สุกแล้วอัน ไม่เอาอัน อย่าเอาไปหมดอัน
กูรู้ครับ
แบ่งของด้วยอัน อย่าไปหมดอัน ปุ๊บกูเข้าบ้านแล้ว
เนี่ยปลูกใหม่ อ้าวไอ้เหี้ย
โอ้โห บ้าน NPC มึงทำบ้านได้ฉลาดมาก อุ้ยมีแลกเนื้อ มีสเต็ก ไอเนี่ย อุ้ยขนแกะ แลกมรกตได้ รู้จะออกยังไงเนี่ย ชิบหาย ทำบ้านโคตรโง่เลย
มึงไปหากล่องคราฟดิ
กูหาอยู่เนี่ย ไม่มีบ้านหลังเดียวเหรอ มันมีบ้านเท่านี้เหรอ นี่
หมู่บ้านเล็กไงไม่ใช่หมู่บ้านใหญ่
หมู่บ้านโคตรเล็กเลย แล้วบ้านเนี้ย เนี่ยกล่องครับเนี่ยของครับเยอะแล้ว
ไหน
มาบ้านนี้ดิ เนี่ยบ้านนี้นี่บ้านหลังนี้ ไอ้ด็อกเตอร์ที่แรกอะไรอะ กระดาษ เอ้ยยังดี ก็ยังดี ไปหาอ้อยมาปลูกดิ เนี่ยบ้านหลังเนี้ย
ไหนวะบ้านหลังไหนวะ
วันนี้ทำดินขึ้นมาอยู่เนี่ย เนี่ย
บ้านหลังไหนวะ
ก็นี่ไง บ้านอยู่ตรงหน้าไง บ้านหัวโดอยู่เนี่ย แต่กูจะตายแล้วเนี่ย
โอ
ไม่มีอาหาร
้
ไปหาอาหารก่อน
เดี๋ยวทำให้
ฆ่าวัวให้ตายเลยดีกว่า พูดอย่างนี้ดีกว่า นี่อาหารจะหมดแล้ว ฆ่าวัวให้ตายดีกว่า ดูฆ่าวัวให้ตายดู ฆ่าดู ฆ่าดู
ฆ่าทำไมว่ามีนม
มีอะไรนะ เนี่ยอ้วกออกมาเป็นขนมปัง เอาแล้ว อุ้ยเพิ่มเยอะเว้ย ขนมมันฝรั่งวะ โอ้โหบ้าน NPC โคตรยากจนเลย
เฮ้ยบ้านไหนไม่ไฟมาไปอยู่กับเขาหน่อยดิ
เออน่าบ้านนั้นไม่มีที่นอนต้องไปหาที่นอนก่อน ยังไม่มีอะไรเลยเนี่ย
เฮ้ย
ขุดไม้ก่อนดีกว่า โอ้โหดูมันทำบ้านดูมันทำบันได โอ้เอาดินหมด ล้อครับล้อ วิธีอันฉลาดครับ ล้อครับ
เฮ้ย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 จะย้ายไปอยู่หลังไหนเนี่ย
งบไม่มีครับ ถามว่าจะย้ายไปอยู่หลังไหน บ้านยังไม่มีจะกินแล้วเนี่ย
แบงค์แบงค์แบงค์
ในบ้านนี้มีอะไรบ้าง
ค่าเช่าบ้าน
ชาวบ้าน
แบงค์แบงค์ค่าเช่าบ้าน
ชาวบ้านนะชาวบ้านนะ
ค่าเช่าบ้าน
ตีแม่งเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ตีแล้วกูวิ่งมีปัญหา
นี่ซอม เอ้ยแบงค์
ไหนไม่มีผีเหรอ
กันซอมบี้ดิ
ฮะ
คืนนี้กันซอมบี้ให้ดี
จัดไปเลยครับ
ๆมาแล้วมาแล้ว
ไปไหน
ตัวแรกมาแล้วเว้ย
อะไรมึงอ่ะ
เอาคิวมัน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 
อุ้ยอุ้ย กูตกใจ
ปิดประตูปิด
โอ้โหเล่นสกวนแล้วดุ้งเลยโอ้โห โอ้โห
เอาแล้วครับปิดประตูดิก็ปิดประตู
เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับ เรามาเกียนครับ
แหลกแล้วเนี่ย
ใครอ่ะนั่นใครนั่นใครนั่นใคร
กูมาเกียนครับกูจอยซีเอสมาเฉยๆครับกูไม่ได้เล่นครับ
<laughs> เงียบไปครับเงียบไปครับ
ไม่เงียบครับเราอยากรู้เหตุการณ์ครับ
อะไรครับ
เราพยายามเข้าเกมอยู่ครับแต่เข้าไม่ได้
เออเข้ามา
<laughs> ไปเออฆ่าได้แล้ว
มันมีปัญหาครับ
ไปขุดไม้มันทำไมไม่มีไม้เลยวะ
โอ้ยเออ
ไปขุดไม้
ฮะ
โอเค
มัน
ได้แล้ว
ไม่ได้ทำส้นตีนอะไรเลยเนี่ยไม่มีไม้ ขุดไม้ตอน
มึงกันบ้านก่อน
กลางคืนนี่อาจจะดี ในบ้านไม่ต้องกันแล้วแหละ เดี๋ยวกูทุบดินแม่มันขึ้นมาก็จบแล้ว
ครับ
แล้วเวลาหมีมันหนีไงวะ
หนี มีดินติดตัวดิก็จบ อ๋อเหี้ยอะไรวะ ไปครับไปครับไปตัดไม้นั่นนะ ตรงหิมะมอนไม่ค่อยเกิด
เอาเร็ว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 เอาเร็วเอาเร็วเร็วเร็วเอาเร็วเร็วเร็ว
เอาเลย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 
งานของมึงเว้ยงานของแกเว้ย
งานของกูเหรอ อ๋อ
เออ
แบ่งชนชั้นเลยเนี่ย นี่ครับจะมา ตัดไม้ดูครับ การตัดไม้นี้โคตรเทพเลย ไอเฟสเฟ่สตีฟนี้ ตัดไม้ด้วยมือได้ โคตรน่านับถือเลย มืออย่างกับเหล็ก <laughs> มือตัดไม้ได้ เหี้ยมีเกมไหนเทียบเท่าเกมนี้ได้บ้าง มือตัดไม้ได้ เออเอาดิขาก่อน
เออไอ้แบงค์อยู่ไหน
โอ้ยอยู่
บ้านเราแม่งโดนสเกลดักแล้วเนี่ย
ไม่ดีอะ <laughs> กูมึงบอกเองว่าให้กูไปหาของไอ้ส้นตีน อีกูทำของอะ <laughs> ทำไงวะเน่จัดมาเอาเหี้ยเอาดิน เน่ได้ขวาแล้วเว้ยเอาเด้ เอาเด้
เออไปหาของเดี๋ยวกันฐานดีกว่า
เออได้โอ้โหมึงอะสบาย
สบายอะไรเนี่ยโดนโจมตีอยู่เนี่ย
กันตานสบายเดว นี่ต้องทำอะไรมาก
เดี๋ยวปรับเมนูก่อน
กูขี้เหนียวอาวุธเว้ย ขี้เหนียวอาวุธมีปัญหาไหม แน่ ไปครับไว้เจอไก่ครับเจอไก่ครับโอ้ยมันเจอไข่ก็ต้องมีไข่ครับ มีไก่ก็ต้องมีไข่ครับ ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนครับคุณนัทครับ
นะ
ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนครับ
ว่าไก่เกิดก่อนไก่เกิดก่อน
เพราะส้นตีนอะไรครับ
เพราะไก่ไก่พันธุ์
อีเหี้ย
ไก่พันธุ์มาจากนกอะ
มึงเล่นถามคำถามโลกแตกเลยเหรอ
เออโลกแตกอีเหี้ยโลกแตกเลยเนี่ย อีจัด
เออ
เอาแล้วครับ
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 ตอนนี้ ตอนนี้
ตอนนี้ครับ
ตอนนี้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 
มึงยังเข้าเกมไม่ได้ใช่ไหมครับ
มึง อะไรวะครับ
<laughs>
จำไม่ได้ครับ
ตอนนี้มึงก็เข้าเกมไม่ได้ครับ
ทำไมครับ
เออทำไม นี่เป็นคำสุภาพนะครับ มึงจำเอาไว้นะครับเป็นคำสุภาพครับ
ครับ
<coughs>
เอา
นั่นคำ
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
สุภาพเหรอ
โอ้ตกใจโอ้ย
เออเออ เออ
แม่งแมงมุมมันหลอนจังวะภาคนี้
ไอ้เร่ทำไรแล้วมันน่ากลัวตรงไหนวะ
เอาแดเอาแดเอาแด
น่ากลัวตรงไหนอะครับ
ไม่น่ากลัวแต่กูคิดไปเองเท่านั้นไม่กูคิดไปเองแค่นั้นนะ
มันตกใจอะ มันตกใจอะ อะเฮ้อ
อ่าฮะ
อะเฮ้ออัดอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ก็ใช่อะสิครับ
อ๋อเหรอ
ระดับผม
เออ ยอดนี่ก็
อะไรที่กากไอ้อะไรที่แก๊กผมอ่านหมดเลย
อะไรแก๊กแก๊กคือกูยังไม่รู้เลย
อย่ารู้เลยครับ
เอ้า
กูอ่านว่ากากนะ
แก๊กครับแอ๊กแก๊กครับอ่านให้ดีครับไม่ใช่กากครับแก๊กครับ
กาก
มันอ่านว่าแก๊กครับ
เหรอครับ
เอ้ยซอมบี้บ้านเว้ย
ไม่ดีอะ
เอาพี่บุกบ้านตั้ง password เร็วตั้ง
ตีอยู่
password
พ่อกูมาพ่อกูมา
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย เด็ก
อืม
เฮ้ย
อะไรของคุณ
เฮ้ย
อะไรของคุณ
อือ
อะไรของคุณอ้าว
ไอ้ ไม่ครับไม่อะไรครับ
อาวุธหายอุ้ยเจอเห็ดเจอเห็ดเก็บเห็ดไหม เก็บเห็ดแล้วทำอะไรได้อันนี้ พอเห็ดพอเห็ดแล้วทำอุ้ยตกใจ
เก็บ ทั้งน้ำตาลทั้งแดงอ่ะหามาเลยเดี๋ยวทำฟาร์มเอง
น้ำตาลเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยว ปลูกต้นไม้อ่ะ นี่วิธีการปลูกต้นไม้ โอ้เจอแมงมุมครับ เจอแมงมุมก็ต้องวิ่งวิ่งวิ่ง
แบงแบงแบง
อะไรของคุณ
อ่ะ
ไว้ถามว่าพัดอะไร
โอ้โห
พาดอะไรพาดอะไร พาด
1235ถ้าจะไม่ผิด
แล้วก็
ใช่ไหมครับ
ไอ้เหี้ย
ใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยว
กลับบ้านหลงป่านะ
โดย
มันจะเช้ายังวะเนี่ย
เออไม่เช้ายาก
ชิบหายแล้ว
ห
Enderman อยู่นอกบ้าน
ลงป่าเนี่ยโอ้โหสเกล
เจอ jungle เดี๋ยวก็เจอหมู่บ้านอย่างเงี้ย
โอ้ยมี นั่นสเกลโอ้โหซอมบี้สเกลครับ โอ้โหข้างหน้า
นะ
เฮ้ยทำไมไม่ได้วะ
แมงมุมโอ้โห
บอกแล้วอย่าไปหา
เฮ้ยไม่ได้วะ
โอ้โห
ตอนดึก
โอ้ดึกๆเฮ้ยไม่ได้วะ
นี่เดี๋ยวลากมาให้ดูอุ้ยแหลก
เฮ้ย
ๆไม่
เฮ้ย
อุ้ย
ต้องทรีนมาหา ไม่ต้องทรีนมาหา
อุ้ย อุ้ยแหลก
เฮ้ยขอใหม่ขอใหม่
เดี๋ ยวลากมาเดี๋ยวลากมา1235
มันไม่ได้อะครับ
มา222โอ้โห2225
เอ้ยเอา
นาเดอร์บ้านแตกครับ
อะไรลาวะ
ให้มันระเบิดตูม
creeper ระเบิดแล้วครับ
เอา
โอ้โห
เอา
จะเช้าแล้วเนี่ยจะเช้าแล้ว
เออตู้
จะเช้าแล้ว ถูกไหม
โตแล้ว
เอ้ยมันระเบิดได้ไหม
เออ แล้วดูดิดูมันบึมเดี๋ยวเราก็ย้ายบ้านเลย
ได้ไหมวะ
<laughs> อุ้ยข้างหลัง
เฮ้ย
เอ้ยอะไร
เกือบ
เดินไม่ทัน
โอ้ยมันน่ากลัว
โอ้โหโอ้โหทำไมแถวนี้มันเล่นแบบ
เออ
hardcore เนี่ย
แถวนี้ไม่เถื่อน
นี่มันเล่นแบบ hardcore เนี่ย ใช่ไหมเล่นแบบ hardcore ใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้เว้ย
ไม่
แต่เดี๋ยวเราขอปิดเสียงก่อน
อยู่เยอะนะ นั่นไง
ไม่ก็ชอบ
โอ้ย
คุณอวตารมาแล้ว
เออ Enderman Enderman Enderman
อวตารไว้
เกิด
Creeper ข้างหลัง
กูเกิดเนี่ย
ตุ่ม
กูเกิดที่ไหนเนี่ย
กำ เดี๋ยวผม
กูเกิดที่ไหนเนี่ย
มาดิตรงมาเรื่อยๆ ไหน
ทางไหนวะ
เจอหมู่บ้านยังเอาเจอหมู่บ้านยัง
ยัง
อ้าวเห็นปลาใหญ่ไหมเห็นปลาใหญ่ไหม
เป็นป่าใหญ่ jungle นะ
เออปลาใหญ่เห็นไหม
อ๋อเห็นหมู่บ้านแล้วโอ้ใหญ่ๆหลังใหญ่ๆ
ส่วนไหนของโลกวะเนี่ยนั่นไงยืนอยู่บนภูเขาก็รีบมาดิ
ได้กระดูกแล้ว
เออก็ดูไปเอาก็ดูมาดิเดี๋ยว
ไหนวะ แบงกูเห็นแมนวะ
ขอจับหมาหน่อย
นั่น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 
เดี๋ยวทำเห็ดยักษ์
กระดูกมา
นั่นนั่นนั่นกูเห็น
ทำเห็ดยักษ์
Ender
ก
เอ้ยเดี๋ยวทำ
Enderman ว่ะ
เอ้ยเดี๋ยวทำเห็ดยักษ์
ทำอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อเห็ดยักษ์
หลวง
สัตว์
เฮ้ยท่าน
เออ
เดี๋ยวดิ
Enderman ตามตูดนะ
ได้
นี่ล็อก
ได้เพาะเห็ดเยอะ
เดี๋ยวเอาไม้ไปก่อนเอาไม้ก่อน
ท่าน Enderman ตามตูด
เดี๋ยวจะย้ายที่
ไปไหนวะ
เดี๋ยวจะย้ายที่อยู่อาศัยแล้ว หาอุปกรณ์
แล้วจะให้ไหมวะ
ฮะ ผมไปทำที่ขุดอะไรพวกนี้ อยากหาแร่ไหมเนี่ย ชอบไหม
แล้วไม่ละ
ฮะ
เฮ้ย
อยู่กับ
ไม่ทำเองวะ
เฮ้ยวัว
กูไม่เจริญนะไอ้น้อง
ตีวัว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 
เราจะโละบ้าน NPC หรือว่าปล่อยให้มันอยู่อย่างนี้
ปล่อยมันเถอะสงสารมัน
ยืม ยืมกล่องครับมา
เนี่ยกูมีกล่องครับไม่ต้องยืมแล้วนี่
อ้าวเฮ้ย
จะโละไหม เราจะหัวหมอไหม
ไม่ต้องรั่วไม่ต้อง
อย่าโล้เอ้ยสงสารมัน
มาไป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  ไหนเราอยู่ไหนกันหมดเนี่ย
เฮ้ย Enderman ตามตูดมา
เจอกันที่
กูตกใจเสียงวัว
บ่อน้ำบ่อน้ำ
บ่อน้ำเจอกันที่บ่อน้ำเจอกันที่บ่อน้ำมานี่มา
กูตกใจเสียงวัว
เจอแล้วเจอแล้วเห็นชื่อแล้วชื่อหนาๆแล้ว
มารวมตัวกัน มารวมตัวกันก่อน
โดนใหญ่ไว้อยู่ข้างหลัง
ไว้มารวมตัวกันก่อน จะย้ายบ้านจะย้ายบ้าน
ไปสร้างแถว jungle เลย
หลบไป หลบไปหลบ
ไป jungle ไหม
jungle jungle
หลบไปกูกำลังเคลียร์พื้นที่อ่ะเฮือ
เคลียร์อะไรเขาอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยตอนนี้ การมองเห็นใกล้มากอะ
ข้างหลัง ทำไมไม่ปรับเป็นไกลอ่ะ
นำหน่อยดิ
โอ้ย
มันแหลก
รอกูด้วย
อ๋อเออมา
ปานกลางดีกว่าเดี๋ยว
แล้วเห็นกูไหมอ่ะ
ฉันจะบินบินไป
เห็น
ฉันจะบินไป
เออมึงจะบินไปที่ไหนก็มึงก็บินไป มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เออโอ้โหแม่งบินไม่ตรงนี้ ตรงนี้บินไม่ได้วะ
บินได้
แต่ทำไมมันกระตุกวะอ้าว
เขาอยากเห็นคนไทยบินได้รู้ไหม มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เฮ้ยล่าเนื้อเอ้ยล่าเนื้อวัวไปก่อน
ทำไมอ่ะ ข้าวไม่มีเหรอ
มันได้หนึ่ง
ตีเนื้อวัวไปก่อน
กูมีไข่สองอันนะ
ไว้ประทังชีวิต
ประทังชีวิตโอ้ยทำไมงัวมากยังแถวนี้นู่นนู่นเก็บไปเก็บลูกโอ๊กเหรอ
เออ เฮ้ย เฮ้ยแต่เล็กๆจะยึดเป็น
เอ้ย
ทำยื้อชีวิตก่อน แล้วจะไปสร้างบ้านเหล็ก
นี่มาเอาไอ้ก่อนเดี๋ยวไปแลกกระดาษจากไอ้นู้นรอสเต็ก
โอ้ โอ้ยลง
เออเฮ้ยความคิดดีเว้ย
เก็บ
โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก
ไว้ เก็บไว้ปลูก
เก็บไว้ปลูก เก็บไว้ก่อนนะ
โอ้เจอโคเยอะเลย
ครับ ครับครับ
หาของไหมมากที่สุด
โอ้ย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  ตอนนี้วัวบัก
แหลกมากเลย ค้างแล้วเนี่ย
อ้าว
ชิบหายแล้วไงครับ
อะไรวะอะไรวะ อะไรวะ
ไม่ค้างครับกูไม่ค้าง
เออเขาไม่ค้าง
เฮ้ยเจอไก่ไก่ไก่ตีไก่ตีไก่
ไม่ค้าง
อย่าไปตีมันดิเก็บไข่มันก่อน
เฮ้ยชิบหายแล้วไงเลือด
โอ้ตอนนี้ต้องหาเนื้อเว้ย
เนื้อไก่เนี่ยนะ
ตอนนี้ค่อยปลูก
เนื้อไก่อะเนื้องัวเนื้องัวดีกว่านะ
เออ
นู่น
เนื้อวัวก็ได้
เจอลูก
แล้วล้อมไก่ไว้ล้อมไก่ไว้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เจอลูกท้อ
เฮ้ยรอกูด้วย คุณครับเรามีอะไรจะให้ครับ
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวปลูกบ้านก่อนบ้านยังไม่มี
โอ้ย อุ้ย กระตุก
หาไปหาไอ้นี่มาก่อนดิ
คุณครับเรามีอะไรจะให้ครับคุณนัทครับ
หาต้นไม้ไม้มากที่สุดก่อน หาพวกไม้
แหลกโว้ย
หาไม้มาให้กูมากที่สุดก่อน
ค้างเลยเนี่ย
เดี๋ยวกูจะสร้างบ้านแบบสวยๆเลยโอเคไหม
เฮ้ย มึงตัดต้นเตี้ยๆตัดต้นเตี้ยๆ โอ้ยล่วง
มาดูอันนี้ทีดิ ของกูเป็นอีกโหมดหนึ่งอะ
โอ้ย
มันไม่รู้ว่าแก่ได้ยังเพราะมันเป็นสีแดงเนี่ย
สีแดงคือแกแล้ว
โอ้ แก่แล้ว นี่แดงแป๊ดเลยนะ
มาเดี๋ยว เดี๋ยวกูขุด
คือมันไม่หนุ่มแล้วไงมันแก่แล้ว
โอเคโอเค
แหม
ส้นตีน
แหม เอาซักกูสตันเหี้ย
<laughs> สตันเนี่ย ตัดไม้มากที่สุดก่อนเร็ว
โอ้
ไว้มึงตัดไม้อยู่
อ๋อ
เฮ้ย
ไหมเนี่ย
ขึ้นไม่ได้
เสียงไก่เดี๋ยว
เนี่ยไก่อยู่เต็มบ้านเต็มเมืองแล้วเนี่ย
แหลกชิบหายเลยตอนนี้
อ๋อมี เดี๋ยวทำไม้ก่อน
น่าน
ขุดไม้ขุดไม้ขุดไม้
เป็นหาอะไรวะเนี่ย
มองที่ครับเนี่ยที่คราฟอยู่เนี่ย
ขุดไม้ขุดไม้
มึงจมน้ำอยู่นั่นน่ะ
เอ้ยไอ้แบงค์เอา off memory เว้ย
ฮะ คืออะไร
เอา off memory
เอาออก
อะไรนะ
นั่น
เอา off memory แม่ง
อะไร memory
out of memory เอาเหี้ย
อ๋อ คืออะไรวะกู
เฮ้ยขอโก้เยอะๆเลย โกโก้โกโก้เป็นโกโก้
ขออะไรนะ อ๋อ
อ๋อกูจะตายแล้วว่ะ ไอ้กูจะตายแล้วอ่ะ
อ๋อมึงอย่าพูดภาษาอังกฤษนะกู โง่ภาษาอังกฤษนี่กูยังอยู่ตรงนี้ดิ
อ๋อ
โกโก้
เดี๋ยวดิตอนนี้ภาพกำลังค้างอยู่รอมัน
น่ะนะมึงงอ
กู้หาอะไรไม่รู้
อะไรนะ
โอ้ย
ดูธรรมะ
รอก่อนรอก่อน
ที่ตัดไม้
รอมันไหว้ครูก่อน รอเน็ตไหว้ครูก่อน
เห็นไว้ครูนะครับคุณครับเรามีอะไรจะให้ครับ
เอ้ยกูมีหินเหล็กไฟเว้ย
ตามมาหน่อยครับ
อ่ะ
เราครับคุณครับเรามีอะไรครับ
เฮ้ย เฮ้ย
แจก
อ๋อ
เดี๋ยวแจกที่ตัดไม้ก่อน ให้
สวัสดีครับคุณมีเรามีอะไรจะ
มีส้นตีนอะไรของคุณครับ ใครมีไม้แท่งบ้าง ใครมีไม้